ยกที่3นะครับพลอยอภิชาติกับเพชรรุ่งนะครับพลอยอภิชาติมุมแดงครับเพชรรุ่งนี่มุมน้ำเงินนะครับขึ้นมายก3แดงต่อ2-1ซ้ายครับพลอยอภิชาติ รุ่งที่อยู่ที่เพชรรุ่งนะครับ โอ้เจอหมัดซ้ายครับเจอหมัดซ้ายครับเพชรรุ่งครับวงในนี่เหนียวอยู่แล้วครับ แต่น้องใหญ่น้องใหญ่ ยก3นะ ศอกมาครับ จังหวะตีขวาของเพชรรุ่งครับ ซ้ายครับ พลอยอภิชาติ เพชรรุ่งก่อนหน้านี้ฟอร์มสดมาตลอด มาสะดุดแพ้น็อกแพรวๆแล้วก็ชนะคะแนนไฟต์มาแล้ว ส่วนพลอยอภิชาติเหมือนกับเพิ่งใช้ศอกชนะน็อก ที่กับเพชรมา ศอกมาแล้วครับเมื่อสักครู่ครับ ซ้ายหน้าครับซ้ายหน้าของพลอยอภิชาติ เก่าที่น้ำเงินเลยครับใหญ่สักที่เลย โอ้จังหวะก้าวเข้ามาเสียบเลยครับ พลอยอภิชาติครับ โอ้จังหวะต่อยลำตัวมาเพชรรุ่ง เตะซ้ายครับเพชรรุ่ง พลอยอภิชาติขยับเข้าหาครับเตะขวาหลุดเจอเพชรรุ่งครับเตะขวาคืนมาครับ เตะขวา จับได้ก็กระทุ่มก้านคอเลยครับลูกเอาคืนของเพชรรุ่งนะครับจังหวะออกแข้งขวา ยกที่3นะครับ เตะขวาครับแหมซ้ายหลุดตรงมีขวาครับหมดยกที่3นะครับหมดยกที่3ครับ หมดยก3ครับ